สวัสดีครับ พี่น้อง ยามแลงนะพี่น้องนะ ขึ้นโคกขึ้นป่ายามแลงครับ หาเลาะเก็บเห็ดเก็บหาว นี่พอดีครับ พ้อคอกหนูพี่น้อง เลยเอาบ่วงมาหางไว้ถิ่มไว้ลองเบิ่ง ถืกบ่ถืกจั่งว่ากันครับ บ่วงมาเจ็ดแปดหลัง ไปเบิ่งนำกัน เห็นคอกใหม่ๆ อยู่ครับ มันเที่ยวใหม่ๆ อยู่ บ่วงมาใส่ไปลองเบิ่งว่ามันสิถืกบ่ถืกดอก ใส่ถิ่มไว้ พี่น้อง ตกใหม่ๆ อยู่ครับ ฝนตกห้ำเพิ่นเลยเป็นฮอยพี่น้อง เที่ยวมาอยู่พี่น้องเอ้ยครับ สิหาไปในนี่ถืก หาไปในนี้ได้ถืกเนาะ เนาะ หากินครับ หากินนี่ลองเบิ่งครับ แปดหลังดอก ตั้งแต่โคกมื้อเช้ามายาม ลุ้นกันครับ แรกครับ เที่ยวไปทางปุ่นพี่น้อง หนูซุมื้อนี่เปิดทางครับ เที่ยวไปทั่วทีปทั่วแดน หาไปนี่ถืกแล้วครับ มีหนึ่งที่หลังครับ รถแต่มันยามยามมันสอบ ก็เลยตัวออกบ้านพี่น้อง ตัวเจ้าของออกบ้าน บ่มีแนวคิดต่อบ่ได้ออกมาครับ เอาเน็ตดีป่ะ หานี่นะครับ ห่างเอาเรื่อยๆกันพี่น้องครับห่างไปแล้วมันสอนมันรวมกันนะพี่น้องนะ ว่าสิหมันบ่หมันครับ ห่างที่ไม่รอนี่แหละครับมันอยู่แหละ ครับพี่น้อง หลังจาก ว่านห่างหนูไว้ สวยยังไงมายามพี่น้องเพราะว่าเป็นโคกอยู่ หาล้อมเห็ดเห็ดก็บ่ได้หรอกครับได้เห็ดสองอันขอรอ เลยมารอเบิ่ง แต่มันถือสนอกครับ ใส่เป็นว่านนี่ แปดหลังใส่ไปสองหมองครับ ไปรอมึงเห็ดมันได้สวย จังได้มาพี่น้องครับ ไปเลาะเบิ่ง หมองมันเคยได้ หมดก้อนสี่อันว่ามันสิออก อันบ่ออกจ่อย ขับมาก็เลยมารอเบิ่งหนูใส่หนูไว้ครับ ใส่หนูไว้เป็น สวยจังได้มายามครับ ยาก ไปเบิ่งเห็ดอยู่ ไปเบิ่งหลังทางไก่ก่อนครับ ไปเบิ่งผุนมาจังมาเบิ่งพี่ หัวน้ำห้าวสิล่ะครับผมเคยหาเก็บเห็ด เห็ดตะพอแน่เห็ดไข่แน่นังแน่ออกอยู่ล้อนี่แหละครับ ยังรถกับข้อรถ จำหมองได้บ่เนาะมันนี่พี่น้องเอ้ย อยู่นี่บ่เนาะ แม่นบ่ล่ะ มันลงหมองติ ลงหมองแล้ววะ บ่ได้หมายบ่มีแนวหมายครับ นี่มันอยู่พี่ โอ้ยหลงหม่อง โอ้ยหลงหม่องอีหลีดิพี่น้อง มาหลงนะว่ามันใส่ไปทางพี่ละ มันหลงหม่องอีหลีดิ โอ้เบิ่งเพิ่นเอามาห้อยกัดหญ้านี่พี่น้อง พ่อเพิ่นเที่ยว โอ้ยหลงหม่องอีหลีล่ะ หม่องพุ่นล่ะครับ ไปเบิ่งไปเบิ่งนำไปเบิ่งก่อนครับ หลงหม่องอีหลีพี่น้องเอ้ยครับ ไป เบิ่ง หม่องพี่บัดนี้ครับ หลังนั้นบ่เห็นแล้วล่ะ จะขึ้นมาหาใหม่ครับ เบิ่งใส่หม่องใส่ไว้ที่แรก ไปเนี่ยพี่น้องหลังแรกครับ โอ้ยพูดพี่น้องเอ้ยครับ พาไปแล้วพูดพูดพูด พี่ มุนอุ้ยปุ้ยแล้วครับ ว้ายเพียงไหน นี่ เจอเลยครับเจอเลย ไอ้มึงพาไปเบิ้ง มันไปได้ ครับ นี่ โอ้ยถือแอวเลยพี่น้อง ว้าย เสร็จแล้วจอบเสร็จโจรเสร็จโจร ว้าย ผู้ปื้อเลยพี่น้องเอ้ยครับ มึงอย่ารอ อ๋อ พาไปแล้วครับหลังหนึ่ง ไปน้ำหาหมูมันบ่เห็นมันนี่ครับ ใส่ไปใส่แหน่บูลืมหอดหมองใส่พี่น้องเจ้าของใส่แท้ ใส่หาหลังบนเห็นหลังเดียวเท่านี้เดียวนี่ ไปเลาะเบิ่งกันครับ ใส่บ่วงไปห้าหลังพี่น้องเอ้ยครับ จักว่าใส่ไว้ไสแน่ดอก เจ้าของผู้ใส่เจ้าของผู้ลืมครับ ว่ามันได้ใส่ไว้นี่ล่ะมื้อวาน ไว้นี่คือหม่องใด มันคือพี่ พี่บ่ให้เพิ่นเที่ยว ไปป่องพี่พี่น้อง ป่องนี้ป่องใด มันใส่ไว้นี่หลังหนึ่งแม่บ้านไหม ฮะ ใส่ไว้นี่หลังหนึ่งติมื้อวานนี่ หลังหนึ่งใส่ไว้นี่ครับ หม่องมันถืกนี่ ใส่อีกซั่นนะ มันใส่ไว้นี่อีกหลังหนึ่ง มันคือบ่เห็น มันพาบ่วงหนีแล้วพี่น้อง พาบ่วงไปไสวะ ตาย คือสิหาไปนั่นนี่พี่น้องเอ้ยครับ ใส่บ่วงไปห้าหลัง เห็นหลังเดียว นี่หลังหนึ่งเห็นแล้ว สองหลัง สองหลังแล้วครับ ที่ไสเนี่ย ไปย่างเลาะหาก่อนครับ อีกหลังหนึ่งพี่น้อง ลืมมองครับ สามหลัง อีกสองหลังหนึ่งบ่เห็นพี่น้องเอ้ยครับ ผมผู้ใส่อย่างคนผู้ลืม บ่วงแปดหลัง แต่ว่าสามหลังอีกหม่องหนึ่งครับ ผมผู้ใส่แค่ผมลืมพี่น้อง เดี๋ยวอนุญาตย่างหากันได้อพี่น้องนะ นี่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง <laughs> ลืมมองครับ สี่หลังแล้ว เรียกหลังหนึ่งครับอยู่นี่ครับ เดี๋ยวย่างหาเขาเดี๋ยว เอาพี่น้องหลังจากยามอยู่พุ่นเหรอ ห้าหลัง มาเบิ่งยังผีมันกันอีกสามหลังครับ ถืกซ้ำบ่ พอได้ตื่มกันบ่พี่น้อง โอ้ย บ่ถืกจ้อย บ่ลั่นพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่ลั่นครับ นี่เป็นยังไง คือบ่ ไว้เป็นพี่น้องแดงครึ่งมันครับ อันนี้ก็บ่ลัน บ่เที่ยวในบุพี่น้องเอ้ยครับฝนตกได้บุ เอ้า ลันก็บ่เป็นหยังครับมันลุ้นมาแก้มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ยังได้มันบ่ได้ ได้ตัวเดียวก็พอแล้วครับถือว่า บ่ขาดแน่ขาดง่าย ครับพี่น้องหลังจากเขายามมาแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ ตัวเดียวนี่ก็ถือว่า บ่ขาดแลกกันง่ายครับ เดี๋ยวมึงหนูก็ต้องสิโลนขนพี่น้อง ขนต้องสิโลนครับต้องสิทายขนไหม คือแอล <laughs> หาอยู่หากินไปพี่น้อง จับหางสู้จังเลยกัน หนูเท้าครับ วัดย่ำ เกี่ยวเขานี่คือตัวใหญ่เต็มที่แล้วครับตัวนี้เพิ่นใหญ่ปานไหนครับเป็นบ่าวอยู่ครับ อ๋อ แล้วมื้อนี้ก็ แล้วง่ายแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่ง ถือว่าบ่ขาดแรงขาดง่ายครับหาอยู่หากินไปอีสานมันเฮาครับ เห็นมัน มากินเผ็ดหรือมากินเผ็ดก็เลยเห็นก็เลยมาหาไว้ลองเบิ่งเพิ่นถืออีหลีพี่น้องครับ เอาแล้วมันนี่ก็ ขอบคุณพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจทางช่อง ถิ่นฐานเฮาด้วยพี่น้องนะ หาอยู่หากินไปที่ละพี่น้องครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะครับเก็บเห็ดแน่ ไต่อึ่งแน่กดอึ่งแน่ล่ะครับช่วงนี้คือยังหากินเป็นช่วงครับ หลังจาก วาดเขาว่าน้ำแล้วก็ที่มีน้ำมีหนองก็ที่เป็นช่วงกินปูกินปลาล่ะครับหาตีเบ็ดไต่กาก ออกจากหันก็ที่เป็นห้า ช่วงเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วครับหากินไป เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานที่แหละครับหากินไป เอาแล้วมื้อนี้ก็ลาพี่น้องๆพี่น้อง มันสอบพอร์ตไหมเนาะพี่น้องเนาะแล้วมื้อนี้ก็สวัสดีครับ